สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยกับการ์ตูนนะครับ โดยขอเกริ่นเลยว่าการ์ตูนเนี่ยเป็นสื่อที่อยู่กับสังคมไทยมายาวนาน มันอาจจะเป็นงานอดิเรกของเด็กหลายๆคน หรือว่าเป็นสื่อที่สนุกสนาน แต่สำหรับผมมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตวัยเด็กเลยก็ว่าได้ เพราะผมใช้เวลากับการ์ตูนมายาวนานมาก โดยการ์ตูนที่ผมจะหยิบมาพูดคุยในวันนี้คือ เรื่องแว่วกริ่งกังสดาลนะครับ เป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ผมชื่นชอบมาก เป็นผลงานของคนไทยนะครับ โดยมีทั้งหมด 4 เล่มจบ และมีภาคแยกอีก 1 เล่มนะครับ ผู้แต่งคือนายโกศินทร์ จีนศรีคง เรื่องนี้ได้รับรางวัล Gold Award จากการประกวด International Manga Award ครั้งที่ 6 ณ ประเทศญี่ปุ่น ปี 2550 ปีพศนะครับ 2556 โดยเนื้อเรื่องเนี่ยจะเกี่ยวกับดนตรีไทย วันนี้ผมจะมาเล่าเนื้อเรื่องย่อ คือขุนทองวัยรุ่นหนุ่มผู้เป็นมือกลองวงล็อก ต้องการหาที่อยู่ใหม่เนื่องจากแม่ของเขาได้ไปแต่งงานใหม่และจะขายบ้านทิ้ง ขุนทองได้นึกขึ้นได้ว่าแต่ก่อนเขาเคยอยู่กับพ่อณเกาะระฆัง เขาจึงได้ไปตามหาพ่อ แต่เมื่อไปถึงพ่อเขาก็เสียไปแล้ว เมื่อหมดหนทางขุนทองจึงต้องอยู่ที่นั่นณบ้านกังสดาล เขาได้ฝึกฝนเล่นดนตรีไทย ได้รับรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เจอสิ่งต่างๆ ได้เจอพี่ๆในวง ได้เจอศัตรูหรือว่าเพื่อนใหม่ๆนะครับ ตอนจบนั้นผู้แต่งแม้จะต้องจบอย่างรวดรัดด้วยเหตุการณ์บางประการ แต่ว่าผู้แต่งก็ได้ให้ข้อคิดกับเราไว้อย่างดีเลยนะครับ ในส่วนของเหตุผลที่ผมชอบเรื่องนี้คือ ผู้แต่งสามารถนำดนตรีไทยมาผสมผสานในการ์ตูนได้อย่างดีเยี่ยม โดยไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปจนทำให้รู้สึกน่ารำคาญ ส่วนเนื้อเรื่องนั้นมีความเฮฮาและก็ไม่เครียดเกินไป มีช่วงที่ให้ความอบอุ่นหัวใจและมีอารมณ์ต่างๆ วันนี้ผมขอจบการพูดคุยเพียงเท่านี้ เพื่อนๆหรือพี่น้องคนไหนชอบการ์ตูนเรื่องไหน หรือมีความคิดเห็นกับการ์ตูนเรื่องนี้ หรืออยากให้ผมรีวิวหนังสือการ์ตูนเรื่องอื่นอีก สามารถคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้นะครับ ส่วนในวันนี้ผมขอจบการพูดคุยเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ